ปล่อยบ่
แต่บ่เอาสีนี้บ่
เบิ่งค่ะ
จะหาชื่อมันปีนี้
มัก
ป้
บ่มักสี
บ่
าส่งเฮือนเพิ่น
นี้มักสีชมพู
มาสีชมพู
ใส่เบิ่งแน่
เจ็ดแบบปี
งามบ่
ทรงโมเดิร์นบ่
ส่งมาแล้ว
กราบทักทายสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องบดสู่คู่สู่คนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ทางบ่สุกมาหาน้องปลาให้พ่อแม่พี่น้องเฮาได้เบิ่งได้ชมนํกันอีกพี่น้องเอ้ยเนาะว่าเพิ่นเป็นจังไดเด้ว่าซั่นมื้อนี้พี่น้องเนาะโอเคบ่จักษาเสียเวลาทางบ่สุกจะเข้าไปทักทายสบายดีกับน้องปลาให้ซะก่อนพี่น้องกราบทักทายสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายบดสู่คู่สู่คนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ทางบ่สุกก็ได้ถือโอกาสมาถ่ายทำ ทางบ้านน้องปลาเช่นเก่าเช่นเคยให้พ่อแม่พี่น้องเฮาได้เบิ่งได้ชมน้กันอีกพี่น้องเอ้ยเนาะป้าพี่น้องเอ้ย
ยังบ่ชมแต่นอน
มามื้อนี้ก็มาหลายคู่หลายคนเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้องเอ้ย
นอนมาทาง
มันนอนดึกบ่จะบ่คืน
เออ อาสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
เจ้าสบายดีว่าสุ
โอ้ยสบายด
เออสบายดีอาสีบายดีเฮ็ดไปซังกันนะ
จักเพิ่นเฮ็ดไปจังติ
โดยสบายดีโอ้ยเอามุม
โอ้ย
เจ้าได้สบายดีคือกัน
สบายดีเด้อ
เอาหน้าชาว
เด้อ
บัดสิพ้องเฮาก็ได้
เตี้ยน้องเตี้ยผู้ไปรีอยู่ข้างหลังน้องปลาผู้เป็นหัวหน้าฮอด
มา ยับตูดมาทางนี้ก่อน
หนวด
เตี้ยมันยังไปอยู่หลังหมู่เนาะยังบ่เห็นแล้ว
พี่น้องอาสบายดีเด้อน้องป่าเด้อ
แม่นแม่น
อ่ะสบายดีน้องเตี้ยเฮาป้าพี่น้อง อืมบรรยากาศ
ไผชานางกระมุงกำเตื้อมอยู่ผู้
อ้าวสบายดีเด้อ
บ่าวนาลูกเคยหลาสบายดี โอ้
ใส
คือบูดแท้
สบายดี
โอ้ยอยู่พี่พี่น้องเอ้ยป้ามาหลายคู่หลายคน
สบายดี ทำไง
ข้าวเช้าหั่นใดข้าวเช้าก็ยังบ่กิน
เอ้าน้องป่ายังไม่ได้กิน
เป็นได้ได
เป็นอะไรคือบ่อยากเข้าเบิ่ง
บ่อยาก
บ่อยากเข้าเมื่อยบ่
นี่
อืม
อือ
เป็นพวกมีพวกหยังได้
ฮะ
เออเอง
ฉากินอยู่บ่ล่ะ
โอ้
กินเพอ
ย กินหมี่มาสองถุง เพิ่มมาถ้วยหนึ่ง
ป้ามีมัดชอง
โอ้ยเมาขะนอนี่เมาขะนอ
แม่น
เพอน่ะถ้วยหนึงจักว่าเมาขนอจักบาดกินที่ใช่เพอน่ะ
ในบ้านน่ะ
กินอยู่ในบ้าน
อันบอดวาดบอนไปซื้อนั่นบ่
บ่
บอนไหม
มันมา
อ่า
อื ม
ใช้ของเตี้ยเจ้าคือมานั่ง
ปิ่นหน้ามาตี้น้องเตี้ย
ทางหลังมาได้บัดนี้เออ
หันข้างปัดปิ้งปลาเจ้ากระไดเ
มานั่งพี่ เนาะ
เอ
ออโอ
ข้างวิ่งปลาได้เจ้านี่
อ
้
ฮะ หาว่าหาวอย
หานอนยังไม่ได้เต็มตื่นครับพี่น้องเลย
อืม แมนแมนแมน
เอ้ย มามื้อนี้บ่มีไผมาว่าซั่นหลักนอนรับหูเมื่อพี่น้องเอ้ย
มีไผมาหาเพิ่นมื้อนี้เนาะ
บอเพิ่นก็เพิ่นก็รอท่าแหละพี่น้องเอ้ยแต่
แต่ว่า
นอนหลับคักปานหยัง
ว่ายังบ่มีไผมาจักคนบ่
แม่น
แม่นอีหลีพี่น้องเอ้ย
ทางทีมงานเฮามาเป็นคนแรกอะเนาะ
แม่นก็ได้เข้ามาทักทายสบายดีกับน้องปลาเนาะพี่
แต่
เออ
น้องเอ้ย
น้องปลาหาก็ตื่นนอนพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ยยิ้มก็ยังมา
บ่ให้ยิ้มก็บ่ได้ยิ้มได้มื้อนี้น่ะ
สาวนอนบ่ว่าพี่เนาะ
ยิ้มอยู่
อื้อ
อืม
แอะ
เออเริ่มได้
เป็นยังไง
เจ้าน้อยเพิ่นก็หัวดอกพี่น้องเอ้ย
เริ่มได้ เออ
เริ่มยิ้มแล้วนิดนึงพี่น้องเอ้ย
เนาะ อืม
โอ้ย
อ่าบ่ได้มาหาน้องปลา
น้องเตี้ย น้องมวยไปทางไหนมื้อนี้น้อง
ก็หลายมื้อเติบได้
แม่นคือบ่เห็นน้องมวย
ป่า
บ่รู้
แล้วไปใช้
เจ้าฮู้บ่ว่าข่อยเอาหยังมาให้น้องอมินตามมื้อนี้ว้า
เอาจากอุ่นนุ่มเลย
เจ้าบ่ไปดีใจนำเพิ่นบ่
บ่ฮู้เลยจักสิให้หยังจัก
เพิ่นอยากได้หยังซะ เพิ่นอยากได้หยังอันตนที่เว้ากับเจ้า
นาที นาที
โอ
เอ
ที่
อนั่นแหละ
้
เออจับได้น้องเตี้ย
น้องเตี้ยจำได้
เออ แม่นแม่น
โดย
ข่อยมาให้เพิ่นแล้วมื้อนี้นะ
มาหายแล้วบ่
อืม
โดยอ้า
มาเมื่อบ่ายมื้อนี้เห็นเพิ่นกับน้องน้ำหวานพากระทีดึงกันน่ะ
เนี่ย
อืม
ยันหมูดึงไปหากระปล่อยมือ
อืม
อืมเป็นจั่งใดว่าเรื่องเฮือนน่ะสร้างได้มาเฮ็ดอยู่บ่มื้อนี้ก็ได้
เฮ็ดแล้ว
เฮ็ดอยู่เนาะ
โอ้
นาบ่าวบ่ได้อยู่บ่ไปทางไหนมื้อนี้
ลงมาน้ำ
ลงเอาน้ำ
น้ำกินนะบ่
โดย
อืมอ่าไปไปแก้น้ำกินอยู่พุอยู่เซ่พุ
บ่หวยบ้านเอง
อ๋ออืม
มามื้อนี้เฮ็ด
คือบ่เห็นจะสร้าง
อารมณ์บ่ค่อยดีปานใด
เป็นผักเที่ยงแล้ว
สบายดีเด้อทีมงานบัด
โอ
ให้
สบายด
้
นาที
สบายดีสบายดีพี่
ี
โอ้ยน่าสบายด
น้องเอ้ย
บ่ได้ฮ้
ี
อ่าเจ้าพี่
อนบ่คือสบายดีแท้น้อ
นั่งอยู่โฮมไม้ก็เย็นอยู่ได้
สบายบ่อยู่ห่มไม้บ่ได้ฮ้อน
แม่
บ่
น้อง
นะ
แม่น
มินตาพี่น้องเอ้ย
เย็นเย็นๆเนาะเย็นเย็น
เย็นจ้อยจ้อยอยู่มื้อนี้ลม
โดย
พู้นแหละ
ห้วยห้วยอยู่
เป็นอะไรน่ะครูเพิ่นมาได้สิเรียนนำเพิ่นบ่มื้อนี้
อาทิตย์ละครั้ง
ฮะ
มาพี่มาหลินน้ำกัน
ดูมาหานี่
เพิ่นว่าสิสอน
หลินน้ำกันสบายดีลูกสบายดี
นะ
อืมสบายด
อ่าครูกับอาจารย์มานำกันเลยมื้อนี้พี่น้องเอ้ยอืม
ี
สิเรียนบ่หนังสือนำเพิ่นน่ะอยาก
บ่พอแล้ว
พอแล้ว
พอได้เอ
พอแล้ว
เพราะความจำเพิ่นดีอยู่ความจำเพิ่นดีแปลว่าความจำเพิ่นดีเพราะว่าเพิ่นก็โอ้
อ เออ บ่มื้อนี้เพิ่นก็ง่วงๆนอนในเพิ่นรถจักหยังเพิ่นว่า
อ่า
ปลุกเอาใหม่ด้วยครับ
ส่งดงส่งแดงอยู่เพิ่นว่า
น้องปลาพี่น้องเลย
ปลุกเอาน้องใหม่ด้วยบางทีเพิ่นท่านได้ตื่นก็มีเกิดมีความผ่านยิกเบิ่งจักบาทอะนะพี่น้อง
เออยังฝันอยู่จักอันน่ะ
ฟันฟันกลางเว้นนี่คิ้วได้แต่เก่า
เนาะ
หรือว่าฟันตรงหะนะ
อืม
แต่ว่า
อืม
น้องเตี้ยเฮ็ดแนวใดให้อ่าบ่เพิ่นฝันหรือบ่ฝันนะ
หากได้ หากได้สี่ตัวบ่
เป็นจังได
สิเฮ็ดแนวใดสิให้เพิ่นตื่นน่ะ
ให้เพิ่นตื่นน่ะ
ตีดิล่ะ
นะ
อ่า
มาเมื่อก่อนบ่เคยเห็นนอนเว้น
แม่น
บ่สบายบ่หรือว่าจังได
จังใดเนาะ
อยากนอนแล้ว
อยากนอนอยากนอนด้านล่าง
อยากนอนนี่แหละ
บรรยากาศดีมานี่นะเราก็เลยอยากนอน
นี่บ่
แม่น
เนาะ
อยู่ห่มเย็นคักเดียวเนาะ
มันเย็น
เย็น
สิไปทางใดไปบ่ได้เดท
แมน
อยู่ห่มมันเย็นเนาะ
ก็เลยพากันเอาเตียงผู้ละเตียงเลยมื้อนี้
เมาคนละเตียง
เขาว่าชีเข้าไปป่าญาติเจ้ามาบัดบ่เห็นเพิ่นเพิ่นว่าเลยนอนถ่าอยู่นี่ นอนถ่านอนไปนอนมาบัดหลับ
กินข้าวเช้าแล้วบ่น้องป่ามานี่ เอ้า คือสวยแล้วลูกคือบอกกิน
บ่อยาก
บ่อยากบ่
บ่อยากกระเพาะขึ้นได้บ่อยากนะ
บ่แม่นรถหุ่นบ่
อืม บ่ได้ลดหุ่น
อ่า
คือเห็น
ขึ้น ขึ้นนะคุมือน้ำหนักนี่เนาะ
อาการของน้องปลาเป็นตะเก้านี่จะคล้ายๆแบบเป็นโรคกระเพาะโมเมนต์บ่ได้กินข้าวแบบนี้บ่จ๊ะเจ็บหัวบ่จะเป็นตะเก้าเจ็บหัวแล้วก็ขึ้นไส้เห็นบ่เห็นบ่
อืม
บ่ได้อยากหาอย่างหยังบ่
บ่
เออ
มีแต่ไอ อืม
ปวดหัวนี่ก็เกี่ยวกับโรคกระเพาะอยู่ใด
เกี่ยวซะบ่เอ้า
เกี่ยว
อยู่หัวพี่เนาะ เจ็บอยู่เทิง เกี่ยวอยู่ลุ่มเนาะ
การเป็นอาการ
อาการเด้อาการของ
อาการบ่
ของ
มัน
โอ
ของของโรค
อาการของโรคกระเพาะเพาะ
้ เรื่องทางการเส้นมันจ้องกันเนาะ
ก็ร่วมร่วมกัน
แม่
โอ้สั่นก็มีพี่น้อง
น้องเตี้ยกินแล้วบ่น้องเตี้ยเขา
อื
กินแล้ว
กินยังเจ้าน่ะ
หาวนอนสามเทือสี่เทือมื้อนี้ตื่นนอนใหม่ยังดังงุนดังงิด
กินยังเจ้าน่ะ
กินกับชิ้นหมู
โอ้น้องเตี้ยบ่บ่ได้กินน้ำเจ้านั่นน้องมัน
เส้นหมอ น้องปลาผัดบอกกิน
น้องปลาบ่กิน
น้องปลาคือบ่กินซะเพิ่นบ่มักหมูบ่
มา
มักอยู่หักแต่บ่อยากเข้าโอ้ยายน้องเตี้ยพาไปกินเฟออยู่บ้านบ่
เลย
อืม
เป็นจึงใดคืออ่าเห็นในคลิปคือจึงว่าได้เป็นนักร้องนักรำพร้อม
บ่แม่นเป็นแต่นักร้องนักรำได้
โอ้น้อง เออ
แดนเซอร์ก็เป็น
โอ้ได้เป็นแดนเซอร์พูน้อง
บ่ธรรมดาน้องป่า
น้องปลานี่เปลี่ยนแล้วบัดนี้ได้เป็นนักร้องพุ่นน่ะ
มักบ่ น้องปลามัก มักเป็นนักร้องบ่หรือว่า
บ่
ซ้อมเพลง
พ่อสิ
ห้องแบบว่า กับชีวิตเนาะ
อ๋อ
ชีวิตของเพิ่น
มีเพลงใหม่ออกมาแล้วนี่ยังเพลงเก่าอยู่
ยังอยู่
เพลงเก่าก็ลืมเลยนะบ่ได้ห้องหลายมือแล้ว
เว้าบ่ได้หน้าบ่ได้หลังมีแต่จังอยากนอนอยู่ข้อยว่า
ยังฝันอยู่นะนี่นะ
ผู้ดีฝันได้นี่น่ะ
อืม
เอาน้ำมาอาบให้บ่
เออ
เอาน้ำมาอาบให้แล้วเนี่ย
บอกกำไผเอามาแนะนำนะ
เอา
เออเอาน้ำมาไวๆ
เอาน้ำดู
อ้าว
เอาน้ำมาส่วนหน้าให้น้อง
ยังฝันอยู่น้องปลา
ลูกป่าก่อน
อืมพูดย่างยังเช่ใส่เช่ครัว
เรียงสิ
แม่แม่ลุงเซเลงป่าคนเมาเหล้าพี่น้อง
โอ้ ยเอาเลย
โอ้ย
เชื่อเชื่อพิซซ่า
แม่นเลย
บ่แม่นนั่นมาแต่ดึกโพดบ่บ่าวสุกมื้อนี่
เออ
แม่น
ย่านอยู่
11โมงหนึงพี่น้องเอ้ยมามื้อนี้มาฮอดพี่11โมง
แล้ว เที่ยงเลยนี่
น้องเตี้ยก็รับบ่กินนี่
รับ
รับคือกัน
เอา
เลย
โอ
อาเจ้าคือซื่นกลัวเพิ่นจ้ะ
้ บ่
เงียบครับเนาะก็เลยเรา
บ่ได้ซื้อร้อนหลาย
พันยังกินนี่นะ
บ่ได้พันนะมีแต่หมดขึ้นมา
ข่อยสิขอเลขนำได้
ใจ ครบอยู่มันตื่นไว
โอ้
อ๋อผู้นั้น
บ่น้องปลาเพิ่นที่แบบว่าคนคนนอนหลับง่ายเนาะ
กำลังผันว่าซั่น กำลังว่าสิบอกเลขบัตร คุณเจ้ามาก่อนน่ะลืมเลย
นะ
น้องป่ากำลังผัน
โอ้
ก็เลยบอบอกบ่ถึกบัตรนี่
แม่น แม่นใช่บ่
เอ้า
กำลังผ่านว่าแม่นใช่บ่
เออ อ่ะ
บ่แม่นบ่ซั่น
กลับกลับไปกินน้ำมานี่มียิ้มแล้วบัดนี้
เออจังหน่อยก็หัวแล้วหายิ้มเปื่อยเปื่อยได้หน่อยนี่
เซนซื่นเซนซื่นแน่
เริ่มแล้วหาเริ่มเริ่มออกเริ่มออกเริ่มออกอาการแล้ว
เออ ไผไผสิบูดเนาะเออ
แน่เป็นยังไงสวนผักสวนหญ้าเฮาฮอดขั้นไหนแล้วออกแล้วบ่
มันยังสอยคือรูดบ่น่ะนะ
หรือว่าใกล้ชะไปแล้วจักสวนผักเขาก็ได้
ซอยผัก
มันขาด
เอ้าเรามันเฮียแล้วนะ
บ่ตัวนึง
เอาเอาไว้ในลูกตัว
ลูกน้องละ
ของแท้บ่เป็น
เรือง
เอาโมเมนต์โมเมนต์
ของ
เส้นหนึ่ง
ฮะคูณเส้นเนาะลายเส้นเนาะ
ผู้เส้นตัวน่ะ
บ่แม่น
อีโมเมนต์ตัวนึง
เส้นเรืองเรืองคนละ
ตัว
เส้นลุ่มมา
เฉพาะกันดินี่
อ้าวลุงเส้นแล้วบัดนี้
ผันอยู่กำลังผัน
นี่นี่
โอ้
อยู่ว่ะอยู่
นี่ข้างเจ้านี่ นี่ข้างนี่ เออ
ดอกเลย
ฟันในดีได้น้องปลาเลยฟันคักฟันแน่ดอก
เออ
พันหาเลขอะหาก็ได้ตัวเดียวหนึงแล้ววะคันจะบอกก็บอกบ่ถูก
FC เพิ่นให้เอาเหรียญนะนะไฟมีเหรียญนะนะไอ้หยัง
เหี้ย
รัชกาลที่เก้า
เหรียญรัชกาลที่เก้ามาให้น้องปลาถือแน่ว่าซั่นเหรียญบาทหนึ่งบาทบ่
เหรียญบาทเหรียญบาท
บ่มีแล้ว แต่ข่อยยังบ่มีหนเดียน
เพิ่น
เนาะ
แบบว่ายังให้น้องปลาถือไว้แบบ อ่ารักษาคุ้มครองให้อยู่ดีไม่แห้งหั่นนะ
โอ
คันว่าไผ้มีหั่นนะเอามาให้น้องเพิ่นแน่
เออบ่มี
มีอยู่เหรียญบาท
ว่าซั่น
มีอยู่จากราชการหยังให้เบิ่งเป็นเบิ่งเอามาให้เบิ่งเด้อ
เอามาให้ข่อยเบิ่งอยู่
ลองดู
ข่อยฮู้อยู่อัน
แต่เงินเดือนข้อยยังบ่
ราช
ข่อยบ่มีจักเหรียญบ่เคยถือข่อย
มีข้อย เนาะ ข้อยบ่ใช้ข้อยบ่ได้ใช้เงินเหรียญจักเทื่อ
คำว่า
แม่น บ่คันเพิ่นทอดมากกับแบบ
ถ้าว่าไป
ราชการที่เก้านี่ต้อง
ห้าสิบเศร้าเอาเศร้าบาท
แม่น บ่ช่วงช่วงไปอ่าไปบุญธาตุน่ะ
ยี่สิบเป็นหยังยังเป็นอยู่
มันมันยังเหลืออยู่ประมาณ20บาทโตโตเงินเดือนน่ะข้อยข้อยไปหาซื้อบ่ได้ข้อยน่ะข้อยบ่ได้เอามา
ข่อยมี เหรียญสิบนี่
เอาให้เพิ่นถือแน่เรียนหยังก็ได้
เพิ่น
น้องเตี้ยก็มานั่งเนาะ
มันเพิ่นจะได้เหรียญบาทที่
น้องเตี้ยมานั่งสิลูก
เหรียญบาทต้อง
น้องเตี้ยก็เหงานอนคือกัน
อืม
ราช
มีคนอยากนอนพี่น้องเลย
รัชกาลที่เก้านี่ต้องภูมิพลอดุลยเดชได้นี่
ปินหน้าได้เราค่อยสิปินหลัง
เออแมนแมนแมน
น้องเตี้ย
ไหนไหน
นี่
เรียนยังไง
เหรียญบาท
เรียนยังคือหลายเรียนแท้
เหรียญบาทพี่น้อง
เหรียญบาทพระซอง
แมน
บ่ฮู้ว่าราชการที่หยังเบิ่งบ่เป็น
หนึ่งบาทพี่น้องเก้าศูนย์
ภูมิพลอดุลยเดชราช
หนึ่งศูนย์บ่บ่เบิ่งบ่เป็นได้
อันนี้พี่น้องเอ้ย
เอ้า
โอ้ยอย่าบ่เจ
เฮ้ยระวังนะ
รัชกาลที่เก้า
เดี๋ยวให้น้องเพิ่นถือ
ภูมิพลอดุลยเดช
อันนี้ก็ดีเลย
ราชการที่เก้าแล้ววะ
แมน
อ่าน
เบิ่งให้เบิ่งให้บอก
อันนี้ราชการยังซาตัวนี้นะ
เอาให้น้องเพิ่นถือโลดค่ะ
เบื้องนั้นหมุนมาเบื้องนั้น
เออ
เบิ่งนี่บ่
แมน
ราชการที่แปดของเรานะ
แม่นแม่น
นั่นเลยจ้ะ
ราชการที่เก้า
เด้ดีแล้ว
รัชกาลที่
โอ
ให้น้องเพิ่นถือไว้เลย
เก้าคือกัน
เก้าบ่ตัวนี้กะ
้
แมน
แม่นเลย
เจ้าสิให้เพิ่นบ่
โอ
เอาให้น้อง
้
เบิ่งเบิ่งนี่
ป่าเลย
ก่อนเบิ่งมันเนี่ย
เอาเก้าเพิ่นว่ะ
ภูมิพลอดุลยเดช
เพราะว่า
โอ้แม่นแล้วได้เบิ่ง
FC เพิ่นว่าถ้าว่าน้องได้ถือแบบ
อ๋อ
เรียนแบบนี้ไว้แหละแบบมันสิคุ้มครองปกปักรักษา
ตัวนี้ได้ป้ายเบิ่ง
อืมเอาตัวนี้ได้สาม
หั้นนะ แบบเพิ่น
อืม
ลูกข่อยเบิ่งบ่เป็น
สิคุ้มครองปกปักรักษาให้อยู่ดีมีแห้งแบบนี้นะ
เดือนที่เก้าคือกัน
คือเก้าคือกันเอาสามเก้าเลยโอ้
นะ
อ่
สามเจ็ด
สามเก้าสามเจ็ดเอ
แม่น
า
เอ้
ย บาทนี้
ถือไว้ติดธงว่า
อ
ตัวนี้ได้สะ
นี่โอ้ได้หลายเหรียญนี่บาทนี่
ใส่ใส่ถุงไว้เนาะ
สี่เก้าอีก
นี่
หึ
กันทีบอก
กันทุกอย่างแบบว่าแนวบดีอีสาง
กัน แบบเออกันแน่
แม่น
หนนะ
บดี
กันแนวบดีถือไว้ในธงเลย
เพราะว่า อาศัยว่าอันพระเจ้า
แม่น
คุ้มครอง
อยู่หัวเพิ่นนี่มี
คุ้มครอง
มีบุญมีบารมีหลาย
แม่น
อืม
ผู้คนนับถืออะไรเนาะว่าอะไรกะ
แม่นบุญบารมีเพิ่นสูงเด้
ทาง ทาง FC เพิ่นก็อยากให้ทางน้องลูกปลานี่ ถือที่ตัวไว้
แม่น
ครอบครองไว้เนาะพี่น้องเอ้ย
แมนเพื่อว่าบุญบารมีเพิ่นคุ้มครอง
โดย
คุ้มครองปกปักรักษานะ
แมนปกปักรักษา
เฮาฝันเฮาฝันก็สิฝันแต่แนวดีๆว่าซั่นซะ
นั่นแหละ
แม่น
ฝันเห็นแต่แนวดีๆปกปักรักษาแนวอะนะเวลาเฮายามอยู่ยามนอน
คือสิยังบ่จากชื่นปานใดหากตื่นนอนใหม่
ยังฝันอยู่แล้วยังละเมออยู่เอ้อเป็นจังใดสาวเพื่อนสาวซ่านเรียบร้อยหมดละอืมดีใจน้ำเบิ่งคลิปอยู่เมื่อวานนี่ก็โอ้ดีใจน้องป่าเด
โดย
เพิ่น้เพิ่นเทคานบ่มื้อนี้น่ะ
เพิ่นได้เพื่อนแล้ว
โยว่านี่
เทแล้ว
โอ้
ทางบ้านนี่ย่อได้จักมือเลยนี่บ้านนี่บ่
เพิ่นยอเมื่อวานนี่เช้าวานนี่เนาะ
อืมสร้างมาอยู่บ่มื้อนี้สร้างเพิ่นมาบ่
มา
สร้างเพิ่นเมื่อแล้วจังลอยนอนนี่เนาะ
สร้างพักเที่ยง
เอาหยังให้สร้างกินมื้อนี้ลูก
บ่บ่มี
อันสร้างมาเฮ็ดนี่กินข้าวนำเฮาหรือว่ากินข้าวนำเพิ่นเอง
เพิ่นมากินอยู่เรือน
โอ
โอ้เพิ่นกิน้เองเพิ่นบ่
กินเองเพิ่นเนาะ
ก็สบายแบบนึงเนาะ
แม่น
แม่น
แล้วทั้งน้องปลาได้ซอยหยังในเวียกเพิ่นเพิ่นเพิ่นยุ่มน้ำบ่
มื้อนี้บ่ได้ช่วย
อืม
อ๋อแต่เก่าก็ซอยอยู่แล้วว่าเนาะยุ่มน้ำนะ
ช่วย
อืม
เมื่อวานนี้พากันหยมน้ำบ่น้องเตี้ย
โดย
เออมื้อนี้ก็เลยเมื่อยพักผ่อนก่อน
ก็มีแต่แนวใดเฮาซอยเพิ่นได้ก็พ่อซอยก็ซอยไปเนาะนางเนาะ
เออ แม่น
โดย
โดย
ก็เพราะว่าเพิ่นก็มาเฮ็ดเวียกอยู่เฮือนอยู่ซ่านเฮาว่าซั่นซะคันคือกันกับน้ำในนี่แหละพอหายเพิ่นก็หาหันนะหายเพิ่นกินเพราะว่าเฮาอ่าต้นรับแขกคนมาไกลทั้งไกลทั้งอื่นมานี่มันมันดีที่สุดนะเอ้ยคือกันกับ
ช่วยกัน
อ่าป้าลงมาแบบนี้แล้วนี่ <laughs> ก็ดีใจพี่น้องเอ้ยเด็น้องปลาเพิ่นก็ต้นหน้าอะนะถือหาน้ำหานายมาตั้งไว้ถ่าเนาะก็
โดย ติ๊กแดงๆเนาะอันนี้
ติ๊กบอกไงเนึงพี่น้องเอ้ยพวกก็แบบนี้แหละดีแล้วหลาย
โดยโดย
มีน้ำอยู่บ่น้องลูกปลา
กระติกซื่อๆแต่บ่มีน้ำ
เอา
แน่
เออกระติ๊กจะซื้อว่าสันโอ้ย
อ้าว
กำลังว่าสิไปปืดจอบ
แม่ความดีใจ
กินอยู่เมื่อกี้นี่ฮะ
น้ำหมดแล้ว
น้ำเบิดแล้ว
เวลาแขกมาเฮือน ผู้ใหญ่มาเฮือนนี่หนึ่งมาเฮาต้องหา หาหยังก่อนลูก หาหยังมาหาแขกก่อน
หาข้าวหรือหาน้ำ
หาน้ำหรือหา
น้ำ
รับแขก
ข้าวก่อน
น้ำ
โอ
เออเฮาต้องหาน้ำมาหาเพิ่นก่อนเนาะ
้
แม่นแม่น
แล้วก็กับเวลาผู้ใหญ่เพิ่นมานี่ได้เฮ็ดจังไดก่อน เออ
สบายดี
เออต้องสบายดีเพิ่นก่อน
เออ
หนุ่มมือน้ำได้สบายดี
เนาะ ต้องนบมือแล้วก็สบายดีก่อนนะลูก
น้องเตี้ยเอ้ย
เวลาอ่าเห็นผู้ใหญ่อะนะผู้เฒ่าผู้โออยู่หนทางนี่ได้เฮาไปเฮาเห็นแนวใด
ช่วยเพิ่น
เออเพิ่นแนวใดพ่อซอยก็ซอยแล้วก็เฮาบ่ควรย่างกายแบบอ่านะด้วยกิริยามารยาทแบบแข็งกระด้างเนาะเฮาต้องก้มหัวบ่ลูก
แบบว่า
อืม
ถ้าเห็นเพิ่นนั่งเราก็แบบค่อยก้มไป
คอยก้มไป
โดยบ่แม่นสิว่าย่างจึ๊ดๆๆไปเลยน่ะบ่เอา
เนาะ
บ่แม่นสิว่ายากเต้นดงดงไปแหละ มันบ่งามน่ะเนาะต้องคอยก้มคอยข้านไปในเมื่อที่ว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นนั่งจุ่มนั่งหลาย
โดย
เจ้ากับกับแขกอยู่ในเฮือนเฮาเองคือกันเนาะไป
คนน่ะนะ
แม่นแม่น
มา ไปทางใดก็ไปให้ลามาให้ครอบเนาะ
แม่น
แม่นเพื่อว่ายันเพิ่นเป็นห่วง
แม่น
บ่ฮู้จักลูกหลานไปทางใดนี่ฮอดหมู่ฮอดยามนี่เพิ่นสิตามหาแล้วเนาะ
คือคือน้องป่านี่ยังอยู่กำลังอ่า
อืม
อ่าสิเข้าสู่วัยรุ่นวัยหนุ่มได้นี่เนาะ
แม่น
ก็ยัง
ช่วง
อนาคตนี่ถือว่า
เจ้าๆนะช่วงนี้
แม่น
กำลังสิก้าวไปไกลได้นี่
โดย
กำลังสิก้าวเข้าสู่วัยคะนองได้ว่าจริงๆ
แม่นแม่น
สิฮอด 14อีกจักอีกจักเดือนสิฮอด14น่ะคือ
แล้วมันก็
มันเกิดถึงพูดบ่
13 13หรือ14ปีเดียวนี่
สิบสามปีปลาย
สิบสามปี
ปลาย
ใกล้
กว่า
เท่าไหร่ครึ่งแล้วบ่
ชิฮอดมันเกิดแล้วบ่
ครึ่ง
ครึ่งแล้ว
โอ้เกิน
เกินแล้ว
อ่า
อื ม
เดือนยังน้องปลาเกิด
โอ้ยยังอีกโดนดอกคนสิฮอด14เดือน 12 พุ่น
เคยจัดงานวันเกิดอยู่บ่น้อง
จักอยู่บอกวันที่ยังเกิดเจ้าเกิด
หึ
มันมันวันที่บ่วันที่สอง
ที่สองเดือน
สิบสอง
สิบสองยังเพิ่งเติบพี่น้องเลย
เคยจัดงานวันเกิดอยู่บ่น้องป่าบ่เคยเทื่อ
และและเกี่ยวข้าว อือบ่
Happy birthday
อื
birthday บ่
มปีนี้เดือนสอง
เคยกินเค้กอยู่บ่
เดือนสิบสอง
บ่เคยกินอีก
บ่เคยจัดคือกันกับ
อืม
แม่แหละบ่เคยจัดจักเทื่อคือกันเลยเฮาก็ได้
แม่น กระทาบ่ซื้อดอกเนาะ
อืม
หนึ่งมานี่อยู่ตามบ้านนอกของนาเฮาบ่ค่อยได้จัดได้พี่น้องเอ้ย
อ่า
โดย
ก็เป็นบางครอบครัวหรือว่าบางคนเนาะ
แม่น
โดยแม่นแม่น
แมน
ก็
บางคนแห่งบ่ฮู้ฮอดจักฮอดอายุเจ้าของบ่ฮู้เจ้าของบ้านเกิด
แม่น
อยู่บ้านนอกบ้านนานะ
อ่าอยู่ตามบ้านนอกของนาก็สิ
แม่น
ว้ายข่อยนี่สิเว้าอายุน้อยเด้อข่อย
ประมาณ
แม่นอยู่ส่วนหลายไปถามแถวๆเทิงๆพุ่นนี่
หกปีอยู่จ้ะเพราะยังแล้ว
อายุน้อย
หกปี
อ่า
อืม
อายุอายุน้อยแต่ไหนน่ะเออถามแต่ถึงหมดแล้วเว้าสุกแล้ว
อืม
เออเห็นน้องป่าเพิ่นห้องเพลงมาก่อนนะพี่น้องเลยเสียงเพิ่นดีดีเนาะก็เคยนะความฝันก็คิดอยากเป็นนักห้องอยู่ว่าโลกแต่ก่อน
อืมบ่
อยากเป็นหยังลูก
บ่เคย ความฝัน
แบบอ่าความฝันนี่อยากเป็นหยังในอนาคต
อนาคตต่อไปนะวันข้างหน้า
อืม
คิด
เนาะ
คิด
คิดไว้บ่
คิดนะนะ
ไว้นี่คิด
ว่าอยาก
อยากได้
ฝันหยัง
อยากได้แบบใดในชีวิตนะนะ
เจ้าอยากเฮ็ดเวียกหยังนะบ่อยาก
แผนการ
แบบว่า
ไปเป็นหยังบ่
ของทางน้องป่าเฮานี่
แม่น เป็นการ
อยากมีอาชีพหลัก
คิดไว้อยู่ว่าลูก
อาชีพอะนะ
ยังยังคิดบ่ได้
ยัง
โอ
ยังคิดว่าได้
ยังคิด
้คิด
อยู่
บ่ออก
บ่ได้
บ่ฮู้ว่าอยากเป็นหยังแต่
อืม
ต้องได้เฮือนก่อน
ว่า แต่ว่าในตอนนี้อัน
ข่อยอยากเห็นภาพเฮือนได้มีบ่ใช่ว่าสิให้เอ้ยเบิ่งน่ะ
มีบ่ล่ะภาพเพื่อนอยู่น่ะ
นี่ว่าว่าสิให้เบิ่งดอกว่ะ
คือเห็นจูงงัวบ่เมื่อก่อนได้งัวหรือบ่นะยังบ่
งัวพาจูงน่ะ
งัวสาวเตี้ยบ่
นะ ชัดเตียเพิ่น
โอ้
นอนเลี้ยงงัวบ่เดี๋ยวนี้น่ะ
บ่
อืม
สาวเตี้ยมีแต่ผูกไว้ที่หัวเราแม่นสิปล่อยข้านไปหาเรา
ปล่อยแล้วมันบ่มาว่าจะเตี้ย
ตอนแรงพุ่นเลี้ยงมันบ่มามันไปเลย
โอ
ตอนแรกน่ะเลี้ยง้
โดย
ถ้า
เลี้ยงอะไรปล่อยบ่
อยากได้จั่งซี้แต่บ่เอาสีนี้บ่
เบิ่งหะ
ถ้าว่าซื้อมันปีนี้
มัก
ป้
บ่มักสี
บ่คือว่า
าส่งเฮือนเพิ่น
นี้มักสีชมพู
มาสีชมพู
ใส่เบิ่งแน่
เจ็ดแปดปี
งามบ่
ทรงโมเดิร์นบ่
ส่งมาเลิศ
โอ้เบิ่งเบิ่งพี่น้องเลย
ทรงโมเดิร์น
ให้อ่า FC เบิ่งทรงเงินน้องป่ากันเด้
หาก ทรงแบบนี้
อ
บาวชุกว่าทรงมาฮอนบ่บาวชุก
โอ้ยก็ได้บ่ได้เนาะบ้าน
แม่นบ่
เออมันเมิดเนาะมันเมิดพี่น้องเลยว้างามๆอ่ะ
ไทบ้านเนาะเฮาเอิ้นชุมมาฮอน
เออ
แม่
เออ
แต่บ้านเพิ่นก็ห้องส่งมาฮอนคือกัน
มาข่อยเบิ่ง
ชาวบ้านเฮาเอิ้นทรงมาฮอน แต่ว่า
ส่งหมานอนเว้น
อันนี้นะ
เออ
บ่แม่นบ่ฮอนอู้นะ
มันบ่ได้ฮ้อนเด้อจ้ะ
มันหาวเลยติเนาะ
อืม
นี่เด้บ่สุกเฮือนน้อง
ห้าว
เดี๋ยวก็เด้อไป
ปลา
สิเอาแบบนี้บ่น้องปลา
อืม
แม่น
เพิ่นน่ะมักแบบนี้เพิ่นว่า
เฮ้ย
แต่ว่าบ่เอาสีนี้โอ้มักสีชมพู
เห็นบ่
แม่น
อืมโอ้เบิ่งนำ
แล้วก็
โอ
คิดอยู่ว่าลูกแบบว่าอยากค้าอยากขายในกรณีที่แบบเพื่อน
้
อันก่อนนะเพิ่นนี่
ซ่านแล้วอยากค้าอยากขายก็ต้มขนม
อืม
อยู่ในเฮือนในชาน
คิดอยู่บ่
อยากขาย
เห็นบ่
อันนี้อันนั้นแหละก็เอิ้น
อ๋ออันนี้สิเป็น
เบิ่งหะ
ความฝันนะลูก
ทรงเป็นทรง
พออยากเห็นกันได้
ทรงมาเล่น
อืมทรงมาเด้อ
เพื่อนนั่นนี่ฮะ
เจ้าก็อยากเห็นบ่
โอ้ยเบิ่งหางามบ่
เพราะว่าเพื่อนของน้องปลานี่แคมทาง
เป็นอะไร
งามเนาะพี่น้อง
หั้นนะพี่น้องเอ้ยถ้าค้าขายก็ถือว่าโอเคได้เนาะขาย
อืม แมน
มันกายทางเนาะ
ขนมข้าวต้ม
เพิ่นกายทาง
ขายทุกอย่างว่าสั้นๆแนวที่เฮาขายได้หั้นนะเฮาเฮ็ดแต่น้อย
มาก็คือ สิแวะซื้ออยู่
อ้าว
ก่อน
งามเนาะ
อ่า
โอ้ แต่ว่าบ่เอาสีนี้
นี่สิเอาสีแบบนี้
โอ
สีหยังอะนะ
้
หากแต่ว่าบ่เอาบ่ทรงแบบนี้
เอาบ่เอาทรงแบบนี้
สีหยังลูกอันนั้นนะ
สีหยังตัวนี้ฮู้อยู่บ่
สี
บ่ฮู้
สีหยังก็อันนี้สี
บ่เจ้าฮู้อยู่ว่าสีหยัง
สีแหล่นี่แม่นบ่
สีอิฐวะ
อ้ายบ่บ่
สีม่วงบ่
สีม่วง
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 สิเด้อ
อ๋อ
หลังคาอาจสิเอาหลังมาทางลุ่มนี้
โอ้หลังคาเสียตัวทั้งลุ่ม
มัก
โอ้ยบ่เห็นเด้
แม่น
เออตัวตัวทั้งเทิงน่ะบ่เอา
โอ้ตัวเข็บแดงนี่
บ่แม่น
อืมพี่น้อง
เอาแถบแดง
เหลือบ
เออ
ความฝันจากได้พี่น้องเลยแต่ว่าความฝันนั่นสิเป็นจริงหรือว่าบ่เป็นจริงจังใดก็
อืม แขบแดง
บ่รู้
ถ้ารอเบิ่งรอชมรอติดตาม
ก็ก็ความฝัน
ตอนต่อๆไป
เลยก็ต้อง
เฮา
นํกัน
ติดตามกันไปเนาะ
คิดว่าสั้นๆนะเฮาคิดสิเป็นหยัง
แม่นแม่นแม่น
ตอนนี้ ตั้งเสาแล้วเรียบร้อย
เลย
แต่ว่างบก็แล้วเบิดแล้วบ่หรือว่าจั่งใดนี่น้องปลารู้อยู่บ่เรื่องเฮ็ดเรือนบ่รู้เนาะ
โอ้สั่นหาวคักหาวแน่เนาะ
แล้วแต่บุญวาสนาเนาะนางเนาะเอาสู้
แม่น
ทางเฮาก็เป็นกำลังใจ
ๆแม่น
โดย
ก็สิมาติดตามคลิปน้องปลา
อัปเดตน้องตลอดเนาะ
ติดตามเรื่อยๆ
แม่น
ได้อัปมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้อง FC ได้ติดตามรับชมน้ำกันพี่น้องเลยว่าอาอนาคตของน้องปลาสิเป็นจังใดต่อไป
ว่าสิไปต่อบ่หรือว่าสิพอจากนี้
เนาะ
อ่าทาง FC ฝั่งไทยนี่
อ่า
รุ่นเนาะหรือว่าฮักแพงน้องปลานี่หลายหลายจุดหลักก็คืออยากให้น้องปลานี่มีอนาคตที่ดีว่าซั่น
แมน
โดยแล้วก็มี
ซะ อ่า
ยิ้มแย้มแจ่มใสเนาะแต่ละมื้อเว้นก็บ่ให้น้องปลาคิดหนักคิดหลาย
แม่นเพราะว่า เพราะว่าน้องปลานี่เป็นคนสู่สู่อดีพี่น้องเลย
โดยตัวคนเดียวเนาะ
แม่นก็ดีใจน้ำเพลินที่แบบว่ามาฮอดจุดนี้
แม่น
แล้วก็ยังให้สู้ต่อไปนางไงสู้ต่อไปถ้าว่าเฮือนซ่านแล้วนี่ก็โอ้ความฝันเพิ่นนี่ก็อยากค้าขายได้พี่น้องเลย
จะค้าขายบ่
เป็นแม่ค้า
ค้าขาย
เป็นแม่ค้าขายหยัง
อยากขายขนม
ขาย
ขาย
เอ
ขนม
ขนมโอ้
าขายเครื่อง
ย
บ่
ซ้ำพี่น้องเอ้ย
บ่ย้าน
เครื่อง
ขายเครื่อง
เจ้าของกินเบิ
ซ้ำ
ซ้ำ
ดลูกตายเลย น้องปลา
อดเอาแล้วน้องป่าเนาะถ้าก็อดแล้วถ้าอยากได้กำไรนะ
เฮ้ย เพิ่นมักกินขนมเลย
แม่นซื้อมากินเองนี่ว่าลุบแล้วเจ้า
กินแต่กำไรมันซื่อๆว่าสิคองทุนมันขอยไปซื้อใหม่ล่ะว่ะ
ค่ะว่ามีทุนมีฮอนเนาะค่ะ คือน้องป่านี่ใหญ่ใหญ่ใหญ่อันแบบอายุแล้วใหญ่จังหน่อยนี่ก็เราสิคิดคิดได้อีกเยอะพี่น้องเลย
แม่น
มีการวางแผนวางอย่างบางที่อ่าต้นทุนบ่หลายอาจจะวางแผนเฮ็ดบัตรสปอร์ตอีสางไปเฮ็ดงานทั้งฝั่งไทยก็มีทุนมาสู่ต่อก็มีเนาะ
แม่นเพราะว่านี่น้องเพิ่นก็ยังอายุส่ำนี้ยังบ่ฮู้จักคิดเนาะ
แม่น แม่น
ยังบ่ฮู้จักว่าเอออยากได้อันนั้นบ่อันนี้บ่แบบว่า อ่าสิเฮ็ดวางแผนกับชีวิตแนวใดหั้นนะ
แม่นตอนนี้ก็ยังอยู่ไปแบบนี้ก่อนหั้นนะเพราะว่ายังน้อยถ้าสิไปทางใดก็มันเหตุงานเหตุการณ์เพิ่นก็ต้องถามอายุอีกได้คันเฮาสิไปเฮ็ดงานเหตุการณ์ก็ได้ยังยากอยู่พี่น้องเอ้ย
แม่น แม่นแม่น ตอนใหญ่ก็ใหญ่แต่โตเนาะ
ใหญ่แต่ตัว แต่ว่าอายุเฮายังน้อยนี่ก็เพิ่นก็สิรับยากอยู่เหตุงานเหตุการณ์ก็ได้
โดยเอาว่าจังได้แล้วเฮาบัดนี้พี่น้องเอ้ย
กล้องบ่แจ้งข่อย
อ้าวคือว่าซะ
ทาง
อ้าว
เจ้าเจ้าเสร็จอย่างนั้น
มืดบ่
โอ
เจ้าเสร็จยังแต่เก่า
โอ้ย
้
มัวบ่
มัวเลย
โอ้
กล้อง
อืม
กล่อง
มัว
กล้องเพิ่นมัว
บ่งาม
ทางนั้นบัดแฮงว่านั่งคิดอยู่จักเพิ่น
มันแบบหมอก
แมน
คิดหยังเดี๋ยวนี้
คือกล้องเพิ่
มือ
อืม
ค่อย
นใจ
โดย
มือกุมขมับอยู่
ถ่ายคลิปบ่ได้เนาะ
นึกว่าเพิ่น
บ่ได้ว่าเพิ่
ถ่ายทำบ่ได้
เป็นพี่ช่าง
นนั่งคิดน้ำน้องปลานะ
พี่น้องเอ้ ย
ๆนะ
อืม
โดย
เล่งแสงคือเก่าเขากระเด้งติดนะ
อ่ะกะซั่นเฮาก็สิบ่รบกวนเวลาน้องดอกเพราะว่า
โอ้
เขากระเด้ง
ตอนนี้ยังซึมๆเช้าๆให้เพิ่นช่วงตานอนก่อน
แมน สลืม
โดย
ยังแม่นจังค่อยคุยน้ำน้องเพิ่นอีกทีหนึงเนาะ
สลืออยู่
โดยโดย
กับเที่ยงนี่ได้นี่เนาะต้องหา
เจ้าโอเคเนาะสาเนาะสำหรับคลิปนี้ก็พอประมาณนี้พี่น้องเอ้ย
โดยโดย
โดย
โอเคอาสบายดีน้องปลา
โดย
สบายดีเด้อน้องปลาเด้
สบายด
และก็น้องเตี้
อ
ี
ย โอเค
สบายดี
สบายดีน้องเตี้ย
อยู่ดีมีแฮงบอสสู่คู่สุคนพี่น้องป้องปลายผู้รับชมก็ได้
ผู้